ต่อไปมาดูถึงเรื่องของการจัดกลุ่มครับ ปกติวัตถุหรือว่า Object ที่เราเอามาใช้งานใน Illust หรือว่าโปรแกรมอื่นๆเองก็ตามเนี่ย มันจะไม่ได้ถูกจัดกลุ่มหรือว่ารวมอยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าเราต้องการจะรวมกลุ่มไว้ด้วยกันมันมีคำสั่งครับ ก็คือเราต้องเลือกที่ตัวชิ้นงานก่อนนะครับ เช่นผมเลือกที่ตัวม้าลายกับนกนะครับปึ๊บ ผมใช้ปุ่ม Shift เพื่อเลือกทั้ง 2 อัน ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ selection หรือว่าการเลือกของเรามันก็จะเลือกทั้ง 2 อันอยู่แล้ว แต่ถ้าออกจากคำสั่งการเลือกปุ๊บนะครับ คลิกใหม่ มันก็จะเป็นการเลือกทีละอันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะรวมกลุ่มนะครับ เฉพาะ 2 ตัวนี้ ท่านเลือกทั้ง 2 อัน แล้วก็ใช้ Ctrl G ที่คีย์บอร์ดครับ Ctrl แล้วก็ตัว G พอเราลองคลิกอีกครั้งหนึ่ง ท่านจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นการเลือกทั้ง 2 งาน หรือว่า 2 Object ไปพร้อม ๆ กันนั่นเอง นะครับ หรือถ้าต้องการเลือกทั้งหมดนะครับ ก็ใช้ Shift แล้วก็เลือก เห็นไหมครับ 2 ตัวแรกมันถูกรวมกลุ่มกันอยู่แล้ว ผมเอามารวมกับต้นไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ Ctrl G อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็นการรวมกลุ่มทั้งหมดครับ ลองคลิกที่ต้นไม้เพียงแค่อันเดียวดูครับ อันนี้เป็นการรวมกลุ่มแบบง่ายๆนะครับ และถ้าต้องการที่จะยกเลิกนะครับ ใช้เมนู Object ครับ มันจะมี Ungroup อยู่ ก็คือ Shift Control ตัว G แล้วก็ คลิกไปได้เลย ก็จะเป็นการยกเลิกการเลือกกลับสู่โหมดปกติ แต่ว่าตัวของม้ากับนกตัวนี้ยังไม่ได้แยกกันนะครับ ก็คือต้องคลิก Object แล้วก็ Ungroup อีกทีหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเป็นเรื่องของการล็อกกันบ้าง การล็อกมีหลายแบบครับ ในกรณีที่เรา fix ตำแหน่งไว้แล้ว ไม่มีการเคลื่อนย้ายแล้วนะครับ เช่นตรงนี้มันมีการล็อกทั้ง selection all artwork above นะครับ แล้วก็ other layers นะครับ เรามาดูแต่ละอันนะครับ ผมเลือกที่ object ครับ แล้วก็เลือกล็อก นะครับ ถ้าเป็น selection นะครับ ใช้ control แล้วก็เลข 2 ที่คีย์บอร์ด มันจะเป็นการล็อกวัตถุที่เราเลือกตั้งแต่แรก ซึ่งท่านจะเห็นว่าตอนนี้ครับ เราทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ตัวนกคลิกเลือกไม่ได้ละ นะครับ ก็จะอยู่กับที่เลยครับ สร้าง selection มาก็ไม่เลือกอยู่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นการเลือกแบบ selection นะฮะ อันนี้ก็เอาเป็นแบบคร่าวๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะล็อกนะครับ เลือกหลายๆ object แล้วก็ล็อกได้เหมือนกันนะครับ selection นะครับ อันนี้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ fix ตำแหน่งไว้ได้เลย แล้วก็ลบไม่ได้ด้วยนะฮะ กดปุ่ม delete ก็ไม่ได้ แล้วก็ control A เลือกทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับ นอกจากท่านจะมาเลือก unlock all เสียก่อนนะครับ ต่อไปครับ ล็อกแล้วไม่พอมีการซ่อนด้วยครับ เลือก Object ก่อนนะฮะ แล้วก็ เลือกที่ Hide ครับ ทุกอย่างเหมือนกันครับ ซ่อนในส่วนที่เราเลือกไว้นะครับ คือบางทีต้องระวังนะครับ บางทีท่านซ่อนไว้ ท่านอาจจะลืมไว้ก็ได้ว่าตัว Object เคยสร้างขึ้นมานะฮะ ลองดูที่เมนู Object ครับว่ามันมีตัวของ Show All หรือเปล่า ถ้าเมนูของเราหน้าตาแปลกๆแบบนี้นะครับ เชื่อได้ครับว่ามีการล็อกอยู่นะครับ หรือว่ามีการซ่อนอยู่ ต้องเลือก Show All ก่อน เพราะปกติแล้วนะครับ ในส่วนของ Object มันจะโผล่ขึ้นมา ถ้าท่านเลือก Object แล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับ เป็นเรื่องของการจัดเรียงวัตถุนะครับ